สวัสดีครับนะครับวันนี้ช่องเทพจัดให้นะ วันนี้ก็ จะมารีวิวนะครับ unbox ไอตัว ของที่อยู่ตรงข้างหน้านี้นะครับ จริงๆ ตอนนี้ถ้าเอาจริงก็จำไม่ได้นะฮะว่าว่า ว่า ซื้ออะไรไปบ้างเนาะเพราะว่าช่วง work from home นะก็ช้อปปิ้งกันมันเมามันมากนะครับ ยิ่ง แปด เดือน แปด นี่นะครับ แต่ว่าถ้านี้เนี่ยถ้าจำไม่ผิดเนี่ยนะก็จะเป็นในตัวชั้นวางต้นไม้นะครับ นะครับ เพราะว่า ตอนนี้ต้นไม้ตามที่คลิปก่อนนั้นเนี่ยครับต้นไม้ที่ที่อยู่ตรงข้างระเบียงห้องนอนนะครับ ตอนนี้มันก็เริ่มจำนวนเริ่มเยอะมากขึ้นแล้วนะครับ แล้วก็มี plan ว่า จะ ซื้อต้นไม้มาเพิ่มอีกนะครับ ก็เลยมองว่าโอเค ถ้างั้นเดี๋ยวจัดอีกสักมุมนึงนะครับ ให้มันมีต้นไม้แล้วก็ให้มันดูร่มรื่นมากขึ้นไปอีกนะครับ ก็เลยสั่งเอาไอ้ตัวตัวนี้มานะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันนะว่า ไอ้ตัวชั้นวางเนี่ยเป็นยังไงบ้างนะครับก็ยังไม่รู้เลยนะครับว่านี้เป็นไงบ้างนะครับ เห็นว่าราคาตอนนั้นมาแล้วราคาดีนะครับ ก็เดี๋ยวเราไปดูพร้อมๆกันนี่แหละนะ นี่ โอ้ว้าวหนึ่งสองสามสี่ห้าหกหกชั้นนะครับ ตามสเปคเลยนะสเปคนะครับ ไม่แน่ใจนี่ ปึ๊บปึ๊บ ต้องบอกก่อนนะ จริงๆ เมื่อกี้นี้นึกว่ามันเป็นโต๊ะทำงานนะครับ <laughs> เมื่อกี้นี้เอ่อตอนที่จะรีวิวนะฮะยังไม่ได้แกะอันนี้มาดูนะฮะก็เสียฟอร์มนิดหน่อยนะฮะงงเลยฮะเพราะว่าจริงๆตั้งใจว่ามันน่าจะเป็นในตัว เอ่อตัวโต๊ะทำงานไว้สำหรับตอนที่ที่ผมต้อง work from home อยู่บ้านนี่แหละครับ นะฮะ นี่นะครับไม่แน่ใจว่ากล้องเห็นหมดหรือเปล่านะ ปึ๊บอืมนะครับนี่ เอ๊ หน้าตามันดูแปลกๆเหมือนกันนะ <laughs> มันดูเอียงๆนะฮะมันดูเอียงๆนะ ก็ไม่รู้ว่ามันจะต้องวางเอียงๆแบบนี้ไหม นะครับ หรือมันต้องวางเอียงๆล่ะ เพื่อให้มันให้มันรับแดดกันใช่ไหม ไม่ชัวร์เรื่องนี้เหมือนกันเนาะ นะครับ โอเค แต่เขาบอกว่ามันเป็นไม้สักนะตัวนี้นะ แต่ว่ายังไม่ได้ทาไอตัวเคลือบ เคลือบกันน้ำมาให้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวเราอาจจะต้องไปทาตัวเคลือบกันน้ำก่อนนะครับ เพราะว่า เอ่อเผื่อมันจะต้องโดนน้ำอยู่บ่อยๆเนาะเราก็ไม่รู้ว่ามันอาจจะเกิดพวกเชื้อราต่างๆด้วยหรือเปล่านะครับ ก็เดี๋ยวลองติดตามดูในคลิปหน้านะว่าจะมีต้นไม้อะไรมาบ้างนะครับ ตรงนี้นะครับนะฮะที่แผนไว้คร่าวๆน่าจะเป็น มีพวกเรื่องของตัวแคคตัสนะครับ หรือว่า ต้นไม้เล็กๆนะครับ ก็เดี๋ยวต้องดูว่าลูกสาวเนี่ยชอบต้นไหนบ้างนะครับ ก็เดี๋ยวจะได้ นำมาจัด จัดวางไว้ให้เขานะครับ ให้เขามีได้มีกิจกรรมนะครับ ทุกๆเช้านะครับ เป็นความรับผิดชอบของน้องไปนะครับ นะฮะโอเค ก็ชั้นวางประมาณนี้นะครับ ก็เดี๋ยวเราได้มีของแต่งบ้านมาเพิ่มเติมนะครับนะ ถ้าชอบใจยังไงแล้วก็เดี๋ยวผม ฝากลิงก์ไว้ให้ด้านล่างเนี่ยนะนะครับ นะครับ เผื่อว่าสายต้นไม้แบบมินิมอลต่างๆนะครับ ก็วางได้เลยนะครับ ยังไงเดี๋ยวผมอัปเดตให้ดูคลิปหน้านะ ว่าต้นไม้วางแล้วมันจะสวยยังไงบ้างนะครับ โอเค งั้นคลิปนี้ ไปก่อนนะครับ ถ้าชอบใจยังไงรบกวนกดติดตามแล้วก็ Subscribe ให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ
ยังไม่จบนะครับ ขอเพิ่มเติมอีกนิดนึงนะครับ
นี่เลยนะครับ ก็ วางแล้วก็จะเป็นอย่างนี้นะฮะ เมื่อกี้นี้ <laughs> มันยังต่อมันยังต่อไม่เสร็จก็เลยขออนุญาตกลับมา เอ่อเพิ่มเติมนะ พอดีเมื่อกี้มันยังไม่ได้ลงลงล็อกด้านล่างเขาจะมีตัวล็อกด้านล่างตัวนี้ครับเห็นไหมฮะ นะครับ <laughs> ขอโทษจริงอ่ะ อ่า โอเค สวยงามนะครับ คราวนี้ไปจริงๆแล้ว ขอบคุณมากนะครับ อย่าลืมกดติดตามแล้วก็ subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องเทพจัดให้ด้วยนะครับ โอเค บ๊ายบาย